คนละเป็ก อี พี นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกกับแขกรับเชิญหัวโจกจรดปลายเท้าอย่างพี่เต๋าสมชายเพื่อนสุดซี้ของพี่เป็กกันต่อครับรับรองนะครับว่าทุกคนจะได้รู้เรื่องที่ไม่เคยรู้และก็เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ที่ไม่เคยเล่า อี พี ที่แล้วมันแค่ไหน อี พี นี้มันและเดือดกว่าอย่างแน่นอนครับ
กูก็แรงๆเว้ยช่วงกู hardcore อยู่เมื่อประมาณสักสิบแปดปีที่แล้วอ่ะ
พอดีกับกูเลย ไอ้สัตว์
เฮ้ยโจ้มึงสบายดีไหมไอ้โจ้ทำหน้านิ่งๆเต๋ากูไปรับมึงที่บ้านเคยเข้าคุกเปล่าวะ
ไม่เคยว่ะ
กูเข้ามาสิบห้าวันไอ้มากูสักสามวันไหมล่ะ
หน้าแม่งกูตีนี่หายเอาข้าวหลามตีหัวแม่ง
เดี๋ยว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 กูไม่ได้ขายเสียงกูขายหน้าตาไอ้เต็กมึงดูหน้าตากูดิ
อืม เหี้ยแล้วเนี่ย
อย่างไอ้นักร้องคนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพื่อนกูถ้ามึงเอ่ยปากมานะไอ้
ไอ้มอสเหรอ
มันจะคอยประสานไงประสานเหี้ยอะไร
ไอ้มอสเพื่อนกูไง
ก็มอสเพื่อนมึงไม่ใช่มอสเพื่อนกูไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงมาก่อน
คนเหี้ยก็ต้องเลิกคบ
มึงพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ชีวิตนี้นะถ้ามีเต๋าต้องไม่มีมอสอยู่กับมึงยังโดนกระทืบเลย
กูจะรู้เหรอมองมึงเหรอไอ้เต๋าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาตบหัวกูด้วย
ไอ้
เอาไงอะ
เอาไงล่ะไอ้เหี้ยมา
เพราะสุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป็กสัณณ์ชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้อง
อยู่นี่
พาสปอร์ตกระเป๋าอยู่ไหนอะ
ทิปเทรเวลชัวร์จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง อ๋อ เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
มาพิษณุโลกทั้งทีนะครับสายเที่ยวที่ชอบความท้าทายและก็ชอบท่องเที่ยวแบบแนวผจญภัยพี่เป็กแนะนำที่นี่เลยครับเขาล่องเรือตาหมื่นที่นี่เป็นภูเขาหินปูนอยู่ท่ามกลางหุบเขามีลักษณะเป็นแนวหินแหลมคล้ายใบหอกสลับซับซ้อนมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ไม่เหมือนใครครับเมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วนักท่องเที่ยวจะได้ชมวิวที่สวยงามแปลกตาเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่งดงามใครที่สนใจมาท่องเที่ยวเขาล่องเรือตาหมื่นที่นี่นะครับมีกิจกรรมแนวผจญภัยต่างๆสำหรับขาลุยไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายขึ้นไปนะครับเพื่อพิชิตยอดเขาล่องเรือตาหมื่นชมวิวภูเขาหินปูนรูปร่างแปลกตาและสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวที่เขาล่องเรือตาหมื่นแล้วก็อยากพักค้างแรมบนยอดเขาแห่งนี้ก็จะมีพื้นที่กางเต็นท์ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยครับโดยจะมีเต็นท์ให้เช่าหรือว่าสามารถนำเต็นท์มาเองก็ได้ครับนอกจากนี้นะครับบริเวณใกล้เคียงของเขาล่องเรือตาหมื่นนี่นะครับก็ยังมีที่พักให้บริการอยู่ค่อนข้างเยอะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนอิงแอบแนบชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆไปเลยละครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่พี่เป็กอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อนะครับนั่นก็คือที่นี่จุดชมค้างคาวครับซึ่งที่นี่นะครับก็ไม่ไกลจากเขาล่องเรือตาหมื่นมากนักนะครับในเวลาช่วงเย็นก็จะมีฝูงค้างคาวบินออกมาให้ได้ชมกันถือว่าเป็น unseen แห่งบ้านมุงจังหวัดพิษณุโลกที่อลังการมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งฝูงค้างคาวที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นฝูงค้างคาวหลายล้านตัวโดยเราสามารถมองเห็นเป็นแนวเส้นของฝูงค้างคาวที่บินเป็นแนวโค้งคล้ายคลื่นบนท้องฟ้ายาวหลายกิโลเมตรครับตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นไปจนถึงเวลาหนึ่งทุ่มโดยประมาณครับโดยฝูงค้างคาวที่เห็นอยู่นี้นะครับจะอาศัยเวลาช่วงเย็นก่อนค่ำเพื่อออกจากถ้ำแล้วก็จะไปหาอาหารจากที่อื่นครับก่อนจะกลับเข้ามาที่ถ้ำอีกครั้งในช่วงเช้ามืดก่อนสว่างในช่วงเย็นนะครับรถนำเที่ยวนะครับก็จะพร้อมใจกันมาจอดรถรอที่ลานดินแห่งนี้ครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รอชมกับฝูงค้างคาวที่บินออกมาครับต้องบอกเลยครับว่าต้องมาเห็นฝูงค้างคาวสุดอลังการที่นี่ด้วยตาของทุกคนเองครับถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งนะครับที่สำคัญของการมาที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอเนินมะปรางแห่งนี้จริงๆครับ ก่อนจะมาสนุกกับ talk เดือดๆสมัยวัยรุ่นของพี่เป็กและพี่เต๋ากันต่อใน อี พี นี้ พี่เป็กอยากแนะนำหนึ่งความสะดวกสบายครับที่พี่เป็กใช้ติดตัวตลอดเวลาที่จะต้องเดินทางออกจากบ้านหรือจะออกมาเที่ยวแบบนี้นะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันนี้ครับ MyMo โดยสามารถฝากเงินโอนเงินชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆหรือว่าถ้าต้องการออมเงินในรูปแบบสลากออมสินนะครับก็สามารถฝากได้ในแอป MyMo แอปนี้ได้ด้วยเช่นกันครับพี่เป็กฝากบอกมาว่าแอปพลิเคชัน MyMo ถอนโอนจ่ายง่ายในแอปเดียวครับ
เฮ้ยโจนพูดถึงกูว่าไงวะต้องเรื่องดีแน่เลย
บอกว่าไอ้เหี้ยเต่าแม่ไปหาเรื่องบนเครื่องบินไอ้ส้นตีน
ไม่วันนั้นกูก็แรงๆเว้ยช่วงกู hardcore อยู่เมื่อมันไปสัก สิบแปดปีที่แล้วอ่ะ
พอดีกับกูเลย
โอ้ยสัตว์ มึงแรงทุกหรอชนก่อน ไม่คือมันเป็นช่วงแรงๆแล้วก็แบบเวลาเจอเพื่อนแล้วมันแบบ คือคือพอดีมันมี concept อันนึง ที่มันตรงกันคือ
เออพอละพอละไอ้สัตว์
เคยเข้าคุกเปล่าวะ
ไม่เคยว่ะ
กูเข้ามาสิบห้าวันไอ้สัตว์กระทืบคนอย่างเดียวเลยครับ
คุกเลยเหรอ
มึงมากูไหมล่ะ
ไม่ใช่กูถามคือ
มึงมากูสักสองสามวันสิเพราะอะไรว่าไอ้สัตว์เวลาคนแม่งจะพบชอบพูดว่าอะไรวะ
กูไม่ไป
เดี๋ยวก็ออกแล้วมากูสักสามวันไหมล่ะ
หน้าแม่งกวนตีนนี่ไงเอาข้าวหลามตีหัวแม่ง
เดี๋ยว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 เขายังไม่ได้ทำเขายังไม่ได้คุกเลยเรื่องพี่กับโจ้เนี่ยนะ
ยังไง
มันเป็นเรื่องยาวคือโจ้กับกูเนี่ยเป็นเพื่อนกัน คือตอนสมัยพี่อะโย มึงอย่าเข้ามาอย่างนี้กูตกใจกูนึกว่ามีเรื่องไอ้สัตว์จริงๆมึงจะบอกพี่เต๋าค่ะกูนึกว่ามีเรื่องไอ้
ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องกลัวอยู่กูอยู่
อยู่กับมึงยังโดนกระทืบเลย งานแต่งงานมึงด้วย
กูจะรู้เหรอกูยืนถ่ายรูปอยู่ มองมึงเหรอ เฮ้ย
หน้าหน้ากูเหมือน
มึงเหรอ
หน้าเหมือนอะไอ้เหี้ยเนี่ยอย่าดูดปากกู
กูจูบแก้มมึง ไอ้โจ้ว่าไง
โจ้เนี่ยมันเป็นเรื่อง Amazing แล้วแม่งเป็นเรื่องที่แม่งแบบพี่จำ จำทั้งชีวิต
ทำไมไม่เล่าวะ
มันอาจจะจำไม่ได้แต่กูจำได้เป็นเพื่อนวัยรุ่นที่เที่ยวด้วยกัน แล้วโจ้นี่แม่งแบบแม่งเก่งมากเพราะว่า
เรื่องกวนตีนนะ
กูเป็นนักร้องแบบดาราร้องเพลงอ่ะกูไม่ได้ขายเสียงกูขายหน้าตาไอ้เป็ก
อืม
มึงดูหน้าตากูดิ
เหี้ยแล้วเนี่ย
<laughs> โจ้เนี่ยกูไปเจอมันที่มาบุญคลอง
เหรอ
มันเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดแล้วมันก็ไปขายสเก็ตบอร์ดแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้ววันหนึ่งเนี่ย พอยุค เก้าสิบ ของความเป็นดาราร้องเพลงเนี่ย มันหมดลงพี่เลิกร้องเพลงประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด แล้วมันก็มาเป็นเอ่อเขาเรียกว่า อินดี้อะ alternative แล้วโจ้แม่งมาแล้วมันมาจริงโจ้โจอี้บอยแม่งโทรมาบอกแม่งมี hip hop party ใช้คำว่า hip hop party
นี่ไง
แล้วภาพพี่นะ เอาเอามองตรงนะไอ้เฮียแม่งต้องใส่กางเกงหลุดตูดอะ แล้วแม่งก็ต้องปั๊บปั๊บแม่งวัยรุ่นสัตว์แล้วแบบ
ไอ้เหี้ยเต๋าไม่ใช่แนวนั้นเลยนะ
ไม่ใช่คือพี่ป๊อปไงมันมีเทคผับอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่เพชรบุรีแล้วแม่งเข้าไปแล้วพี่ก็เข้าไปทุ่มหนึ่งเว้ย โอ้โห พี่เข้าไปไอ้โจ้อะโจ้โจอี้บอยกูก็ผิวเลย ใส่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 เสร็จปุ๊บสองทุ่มครึ่งกูตั้งอย่างเงี้ย ปั๊บปั๊บแม่งเพลงแบบปั๊บ กูลืมตามมาเจอโจ้โจอี้บอยแม่งเดินผ่านเฮ้ยโจ้ มึงสบายดีไหมเป็นไงบ้างวะไม่ได้เจอมึงตั้งนานแล้วตบมืออย่างงี้ ไอ้โจ้ทำหน้านิ่งๆเต๋ากูไปรับมึงที่บ้าน
ไอ้ควายเพื่อนอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
แล้วพี่ก็ทำอย่างเงี้ย โอเค ที่เราให้ฟังเนี่ย มันคือความอายของยุคเก้าสิบนะ
สุดตีน
เอาไปไงมึงอายปะล่ะ
กูไม่อาย
หน้าด้านอะมึงอะ
ไอ้สัตว์ ไงโจ้ไม่เล่าอ่ะ
มันไม่เล่าหรอก
เรามีเมนูพื้นถิ่นหลามไก่
น้ำไก่
เอาหลามไก่มาแดกเลยได้ไหมกูไม่ทำได้ไหม โธ่
ระวังให้ดีมึง
อร่อย
อร่อยพอไง
ทำไปให้พี่โอ้โห
ไอ้เหี้ยว่าไง
เวลาคนให้ มีความสุขมันเหมือนแบบฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
มันคือแบบคำทักทายอ่ะ
เห็นไหม
คิดถึงมึง รักมึงเพื่อน
งานมึงไม่จูบกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูก็รักมึงเป็นมึงคันนี้มึงให้กูจริงวะ
เฮ้ยมึงพูดจริงเหรอ
กูพูดจริง มึงให้กูจริงว่า
เด็กปวดแล้วมึงเดิน
มึงอย่ามึงอย่าล้อเล่นนะกูห้าสิบแล้วนะ
กูห้าสิบไอ้
มึงยังไม่ห้าสิบ
ไอ้
เอาไงอะ
เอาไงล่ะไอ้เหี้ยมา ว้าวว้าวว้าว
กูรักมึงมากนะไอ้สัตว์
กูรู้ไอ้สัตว์
<laughs> คนบอกแล้วกันกูรู้ไอ้สัตว์
วัฒนธรรมคนละเป็กกับเมนูอาหารพื้นถิ่นในวันนี้นะครับที่จะมาให้พี่เป็กและพี่เต๋าได้ชิมกันนั่นก็คือหลามไก่สมุนไพรครับอาหารท้องถิ่นของภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเมนูหลามไก่สมุนไพรนี้นะครับเป็นเมนูที่ถูกสืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับโดยเมนูนี้มีวิธีการทำโดยการนำเนื้อไก่สับเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำครับจากนั้นก็นำมาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงรสที่เป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามบ้านเรือนปรุงรสตามชอบใจและบรรจุลงในกระบอกไม้ไผ่เสร็จแล้วก็นำไปเผาลักษณะคล้ายๆกับการเผาข้าวหลามนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงพอสุกได้ที่ก็สามารถนำมารับประทานได้เลยครับตอนนี้นะครับไปดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ
หลามไก่สมุนไพรมา เชี่ยแม่งดีว่ะเฮ้ยหลามไก่นี่เขาเป็นที่ฮิตมากเลยนะ
นะ หน่อยไหม
อื้อหือ
ตกใจเลย
เฮียแม่งดี
นะ
ดีว่ะ เฮ้ยดีจริงฟื้นเลยอ่ะ หลามไก่เนี่ยเวลามันมีผ่านข้าวหลามเนี่ยกระบอกเนี่ยมันจะหอม
อืม
นะครับแล้วมีเครื่องเทศ ให้กูป้อนมึง กูรักมึงมากนะไอสัตว์
ดูตากูดิ
มันเป็น chemistry มันเป็นเคมีอ่ะที่มันตรงกันยังไงอ่ะเคมีที่มันตรงกันอ่ะส่วนผสมยังไงมันก็ตรงกันมันจะไม่มีแตกแยกอ่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่
มึงจะจับขากูอีก
ไอ้
ไอ้สัตว์เสียว
ไอ้เหี้ย
พื้นฐานมันเกิดมาจากคำว่าเพื่อนอ่ะ
เออ
ถ้ามึงมึงไม่ใช่เพื่อนกูยังไงก็ไม่ใช่เพื่อน อย่างไอ้นักร้องคนหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เพื่อนกูถ้ามึงเอ่ยปากมานะไอ้
ไอ้มอสเหรอ
แล้วทำเนี้ย ไม่มันจะคอยประสานไงประสานเฮียอะไร
ไอ้มอสเพื่อนกูไง
ก็มอสเพื่อนมึงไม่ใช่มอสเพื่อนกูไงเฮีย
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงมาก่อน
ก็เลิกคบไง
มึงพูดจริงเหรอเนี่ย
คนเฮียก็ต้องเลิกคบ
มึงพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ชีวิตนี้นะถ้ามีเต๋าต้องไม่มีมอส
ทำไมวะ ทำไม
มันไม่ใช่มึง
อ้าวเหี้ย
มอส
ไอ้เต๋าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาตบหัวกูด้วย ดีๆกูชอบ นานๆจะมีคนตบหัว
เอาอีกทีไหม
พอแล้วไอ้สัตว์เจ็บ
เพื่อนไอ้เหี้ย โอเค
มึงเอาไง
เอาว่าตามมึงเลย
มา
อย่าดีกว่า
อย่าดีกว่า
ลืมเสียดีกว่า
เสียดีกว่าลืมซะแล้วบอกตัวเองได้แต่บอกตัวเองว่าอย่าดีกว่า
ว่าอย่าดีกว่า
ลืมเสียดีกว่า มึงจับมืออีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เต๋า ไอ้ไปมึงจับมือจับเหี้ย
ทำไมมึงเป็นคนเหี้ยกูยังบอกน่ารักไอ้สัตว์
เออเหี้ย
เพราะมึงรักกูไงแต่ไอ้นั่นไม่ได้รักกูไอ้
เอ้ยไอ้ควาย
ไอ้ควายเหี้ยอะไรกูแดกข้าวกูไม่ได้แดกหญ้า
แต่ ไอ้ควาย
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เต๋า
เสียฟอร์ม
ไอ้เหี้ยเนี่ย เออ
เทปเนี้ยเป็นเทปที่ไอสัตว์เทปเนี้ยมันจะเป็นเทปที่ดีที่สุดมันไม่ใช่เรื่องของคนคนที่เหี้ยมานั่งคุยกัน มันมีคนที่แบบประสบการณ์ที่แม่งแบบกูว่ากูว่าแม่งโคตรเหี้ย
นั่นแหละ คนเหี้ยมีประสบการณ์เขาเรียก
แต่วันเนี้ยเด็กแม่งก็สู้เราไม่ได้เพราะอะไรวะ
ต่างคนต่างพู
ต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา
ดไม่ออก
เธอสัตว์ดูไป
รักที่ให้กันเหมือนโดนกัน
เหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้
ทางไป หัวฉัน
ว่าฉันจากเธอจะเป็น
เป็ นยังไงให้รู้ไว้
เดี๋ยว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 ไอ้สัตว์
โลกทั้งใบ
นี่มึงจะกูหรือไงเนี่ยไอ้สัตว์
จะให้นายคนเดียวพี่กับไอ้เต๋าเนี่ย
เธอคนนี้
ความเหี้ยขนาดนี้
มึงพูดเลย ลูกกูดูแน่นอน จริงๆลูกกูชอบดูอะไรเหี้ยๆของกูมึงพูดดิ
ความเหี้ยขนาดนี้มันจะมาลงเอยกันอย่างนี้เหรอเอ้ย มึงจับบ่อยไปแล้วไอ้กูสิ
แต่มึงหอมแก้มกูบ่อยมากนะ
อืมไม่จูบนะ
สัตว์
อืมอีดอก
<laughs> ด่ากูอีดอกอีก คืออย่างเงี้ย คือบทบาทของของของเราสองคนเนี่ย ในวันนี้พี่พูดตรงๆว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันมัน มันคือความรักเว้ยแต่
อืม
มันไม่ได้โชว์ให้มันเด็กมันดูอ่ะ มึงเป็นดารามึงเป็นนักร้องสมัยที่กูดังๆมากๆแล้วมึงทำได้อย่างเงี้ยมึงทำได้เปล่ามันไม่ได้เจ๋งเว้ยมึงทำได้เปล่ามันทำไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ถ้ามึงทำมึงก็ไม่ต้องมีงานไม่ต้องมีพรีเซนเตอร์ไม่ต้องมีเหี้ยอะไรแล้วพี่กับเป๊ก
เจ๋ง อืม
เอาเอาล้วนๆเลยนะคือรู้จักกันมาตั้งแต่อายุสิบสิบห้าสิบหกแล้วแล้วยาวนานมาขนาดเนี้ยสามสิบกว่าปีอัพจริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ขอโทษนะกูมีลูกแล้วลูกกูอายุสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ยมานั่งเล่าเรื่องเหี้ยๆของพ่อแล้วมัน
ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ความเท่แต่ว่า มึงจงฟังนะไอสัตว์สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไง เออแล้วก็แล้วก็มัน
ไอ้เหี้ยมึงจงฟังนะกูแม่งซึ้งมึงว่ะ
แล้วมันเพื่อนกันจริง
มันไม่จริง ที่เธอจะจากไป หัวใจจะ
แต่วันหนึ่งนะผมอ่ะถ้ารายการนี้นะจะมาออกนะ คนหนึ่งที่ผมอยากออกมากคือเสกโลโซ เพราะคนนี้คือเพื่อนผมคือเสกเป็นคนเก่งมาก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 ผมเนี่ยตามเพลงเสก
เฮ้ย
เยอะมากแล้วก็ คือเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้ววันนี้เสกโลโซเป็นคนน่ารักมากๆจริงๆแล้วเขาเป็นคนเก่งมากๆคือผมเนี่ยเป็นคนแบบ แค่ร้องเลาะพูดได้ก็บุญแล้วอ่ะ แต่เขาเป็นคนแต่งเพลงเขาร้องเพลงแล้วแบบ
เจ๋งนะ
ทุกครั้งเนี่ยที่ผมเล่นคอนเสิร์ต เสร็จ นะครับเพลงสุดท้ายที่ผมเล่นคือเราและนาย มันเพลงที่แม่งโคตรเท่ไอ้นี่ผมพูดตรงๆผมไม่ได้ไปอวยหรือผมไม่ได้ไปอิงเขาหรือไม่ได้อะไรนะแล้วมึงก็มึงก็สนิทกับมันอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ไง
เสกเป็นเพื่อนเราอยู่แล้ว มึงเอาเข้ามาดิไอ้สัตว์
มาอยู่แล้ว
ผมมีความรู้สึกว่า คือเวลาคุยในเรื่องเก้าสิบนะมันมีความสุขถูกไหมเป๊ก
ทำไม เออเปิดเพลงหน่อยดีวะ
เออถ้าเปิดเหลวไหลกูตบเลยนะไอ้สัตว์
มึงพูดเองนะฉัด
ก็มึงมึงจะเล่นมึงจะเล่นไงเฮีย
เล่อะไรจริง ไม่ใช่มึง
กูเกลียดมันไอ้ คือว่าวันหนึ่งเนี่ยผม ผมเจอเพื่อนอะแล้วผมมีความสุขเพราะว่า คือคือเวลาคนแม่งให้พูดบอกห้าสิบแล้วห้าสิบมันไม่ได้คนแก่เว้ย
ใครพูดมึงห้าสิบอะ
ทุกคนแม่งพูดว่าห้าสิบแล้ว คำว่าห้าสิบมันคือมันครึ่งร้อยอ่ะครึ่งครึ่งร้อยอ่ะร้อยหนึ่งก็คือห้าสิบมันมันไม่ได้เหมือนกับคนแก่เว้ยแต่มันเหมือนแบบว่ากูห้าสิบแล้วอ่ะ พรุ่งนี้ไม่รู้แม่งจะเกิดอะไรขึ้นแต่วันนี้มันเหมือนแบบ มันเป็นเพื่อนเว้ยแต่แบบ ผมไม่ได้เป็นคนหยาบแต่ผมหยาบ ตั้งแต่เกิดผมอยู่คลองเตยเนี่ยถ้ามึงไม่ให้กูพูดอย่างเงี้ยกูจะอยู่ยังไงอ่ะ เออพ่อแม่กูก็ไม่ได้อยู่กูอยู่กับแต่ย่าผมเป็นคนน่ารักมากย่าผมไม่เคยพูดคำหยาบย่าผมแบบสตรองมากย่าผมไม่เคย คิดร้ายกับใครแล้วก็ย่าผมเนี่ย ตอนนี้เขาเสียไปตอนปีสี่สิบตอนนั้นเขาอายุเก้าสิบเอ็ด
โอ้โห
เขาก็รักผมมากเขาไม่เคยตีผมเลยเขาเขาไม่เคยเขาโคตรรักผมอะไอ้คำสบถของกูกับสันดานกูกับนิสัยกูที่อยู่คลองเตยแล้วกูก็ชอบความเป็นคลองเตยแล้วกูก็รักคลองเตย มันเป็นความรู้สึกที่มันปลูกฝังความเป็นคลองเตยว่าไอ้เฮียมันมันคือมนุษย์เวลาผมกลับไปหาย่าผมทีไรแล้วผมคุยกับย่าย่าหนูกลับมาแล้วนะ
อยู่ใจมึง
คำว่าหนูนี่แม่งแบบ
เจ๋งนะ
มันคือ Amazing อะ
อืมกูรู้
แล้ววันเนี้ยลูกพี่แม่งก็เรียกป้าหนูป้าหนูแบบแล้วพี่รู้สึกแบบ ข้างนอกนะมึงจะไปทำเฮียอะไรก็ได้นะ พอมึงกลับบ้านมาป้าหนูแบบไปทำอย่างนี้มาหนูอย่างนี้มันเป็น Amazing ของของชีวิตคือว่าคำว่าหนูเนี่ย มันคือความรักอ่ะ มันคือ magic moment อ่ะ ทั้งชีวิตของพี่ มันคือคำแบบบริสุทธิ์มากๆคำว่า หนูกลับมาแล้วย่า แล้วมัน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 บริสุทธิ์มาก แต่เราอยู่ข้างนอกนะ เราโคตร Amazing ของความหยาบ แต่เราเข้าบ้านปุ๊บ ย่าหนูกลับมาแล้ว มัน เสียงนี้มันดังดังอยู่ในหูอยู่ในหัวเอ้ย เดี๋ยวดูดปากนะ กลัวรถคันนี้นะ มึงผ่อนให้กูหน่อย กูดาวให้ก็ได้สามหมื่น
ไอ้เหี้ยมึงบ้า
มึงผ่อนให้กูมึงบ้าไอ้เหี้ยคนบ้าเจอกัน
สุขทันที
สุขทันที ที่เที่ยวไทย เบาๆเบา
ดอก
ดอกไอ้สัส ไอ้คิดถึงมึงดีใจได้มารายการมึง เอาอีกแล้ว
รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็น
ไอ้รักมึง
รักกันแล้วเราเรารักเลยเพื่อนเราแล้วเนี่ยลบทิ้งไม่ได้นะคือมันเป็นเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนเลย
จะให้เธอคนเดียว
ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน